สวัสดีค่ะ โรงเรียนนารีวุฒิขอนำเสนอกิจกรรม
ในโครงการคุณธรรมปลอดไข้เลือดออกในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งค่ะ
โดยโรงเรียนนารีวุฒิได้เข้าร่วมกิจกรรมกับโรงพยาบาลบ้านโป่ง
และสาธารณสุขเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
โรงเรียนนารีวุฒิได้จัดประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ จัดป้ายนิเทศ จัดเสียงตามสาย ให้ความรู้เกี่ยวกับไข้เลือดออก สาเหตุของไข้เลือดออก ข้อแนะนำในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย
โรคไข้เลือดออกจากนั้น เมื่อไปกัดผู้อื่นเชื้อก็จะแพร่ไปสู่ผู้นั้นด้วย
การป้องกันไข้เลือดออก จัดตารางปฏิบัติการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย จัดให้ความรู้ จัดตารางการสำรวจลูกน้ำยุงลายในโรงเรียนตามภาชนะต่างๆ ใส่เกลือ น้ำส้มสายชู และทรายอะเบท คว่ำภาชนะไม่ให้น้ำขัง ส่งเสริมให้นักเรียนนำไปปฏิบัติที่บ้าน และชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่
จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาด ร่วมกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของสมาชิกในโรงเรียน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน แบ่งปันความรู้ ให้คำแนะนำ จนทำให้โครงการ
คุณธรรมปลอดไข้เลือดออก ได้ประสบความสำเร็จตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ ขอขอบคุณค่ะ